สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์ม3บาท5บาท ในช่วงของ Blues Today ครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้นี่ข่าวเยอะมากๆนะครับ แล้วก็มีเรื่องข่าวร้ายของเวสลีย์โฟฟาน่าที่ได้รับบาดเจ็บจนอาจจะต้องพักยาวนะครับ ซึ่งก่อนจะไปติดตามข่าวในวันนี้ครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนนะฮะ ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับ แล้วก็ขอบคุณ SUZUKI ERTIGA SMART HYBRID ครับ แรงท้าฝนกับราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียง 6.99 แสนบาทครับ ตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่า พร้อมขับฟรี 90 วัน หรือผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาท มีจำนวนจำกัดนะครับ ใครสนใจก็สามารถไปดูกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ก็ไปว่ากันเลยฮะข่าววันนี้มีเยอะเลยนะครับ จาก The Athletic กันก่อนครับ บอกว่ามาริโซ โปเชติโน่เนี่ยได้จัดการสนทนาแบบตัวต่อตัวกับผู้เล่นหลายคน เพื่ออธิบายว่าเขาคิดอย่างไรกับพวกเขานะครับ และคาดหวังอะไร โดยโปเชติโน่เนี่ยยังได้ขอความคิดเห็นจากพวกเขาว่ารู้สึกอย่างไรกับสิ่งต่างๆที่หายไป และสิ่งที่เชื่อว่าผิดพลาดในฤดูกาลที่แล้ว ผู้เล่นทุกคนรู้สึก ว่าพวกเขาสามารถไว้วางใจโปเชติโน่และสามารถพูดได้อย่างเป็นอิสระและเป็นกันเองนะครับ ขณะเดียวกัน The Athletic บอกว่าคาดการกลยุทธ์แท็กติกของโปเชติโน่ครับ น่าจะเล่นในระบบ 4-2-3-1 นะครับ โดยที่ใช้ฟูลแบ็กเนี่ยดันสูง ขณะเดียวกันจะใช้ผู้เล่นหมายเลข 10 สร้างสรรค์เกมอยู่ด้านหลังกองหน้า เล่นด้วยการ pressing สูงในแดนบน แย่งบอลเอากลับมาครองให้ได้ในแดนบนนะครับ โดยเริ่ม ต้นจากทางฝั่งของศูนย์หน้านะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจฮะ เพราะว่าสไตล์นี้นี่น่าจะอ่านได้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนเขาทำทอตแนมฮอสเปอร์นะ 4-2-3-1 นะฮะ ตอน 4-2-3-1 เนี่ยกลางก็เป็นพวกวิกเตอร์วันยาม่า เป็นพวกคริสเตียนอีริกเซนอะไรพวกนี้นะครับ ขณะเดียวกันฟุตบอลลอนดอนครับ รายงานว่าโปเชติโน่เนี่ยพูดถึงการคุมทีมฝึกซ้อมนะครับ เขาบอกว่าจนถึงตอนนี้มันดีมากครับ เราจะมีเกมแรกในวันพรุ่งนี้ ผมตื่นเต้นมากกับเกมกระชับมิตรเกมแรกของเรา ทุกครั้งที่ผมอยู่เชลซีก็ถือว่าเป็นเกมทางการทั้งหมด ผมมีความสุขมากๆที่ได้มาที่นี่ครับ และตั้งตารอในวันพรุ่งนี้นะครับ ขณะที่ The Athletic ครับรายงานว่าระดับการออกกำลังกายของเชลซีเนี่ยกำลังถูกติดตามอย่างใกล้ชิดในตอนนี้ครับ ทีมงานทราบดีว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีกรณีผู้เล่นบางคนได้รับคำสั่งให้ไปออกกำลังกายในโรงยิม แต่ก็เปลี่ยนชุดออกไปก่อนเวลาอันควร ตอนนี้ไม่มีใครออกไปก่อนเวลาครับ แต่ทุกคนกำลังออกกำลังกายกันอย่างเต็มที่นะครับ นอกจากนี้ฟุตบอลลอนดอนยังรายงานว่ามีภาพของเอนโซ เฟอร์นันเดสครับที่บินตามเพื่อนๆมาลงซ้อมปรีซีซั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนข่าวร้ายเมื่อวานนี้ครับเรื่องของเวสลีย์โฟฟาน่าตอนแรกเนี่ยก็มีแพลมๆออกมาจากหลายๆสื่อสุดท้ายอันนี้เป็น official อย่างเป็นทางการนะครับจากทางเชลซีบอกว่าเวสลีย์โฟฟาน่าครับกองหลังของเราเนี่ยได้เข้ารับการผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าโดยนักเตะวัย 22 ปีรายนี้จะไม่ได้เดินทางไปอเมริกาเพื่อทัวร์ปรีซีซั่นกับสโมสร เนื่องด้วยมีผลการประเมินจากผู้เชี่ยวชาญออกมาซึ่งโชคร้ายที่นักเตะต้องเข้ารับการผ่าตัด โดยเวสลีย์โฟฟาน่าจะเริ่มโปรแกรมฟื้นฟูร่างกายกับทีมแพทย์ของสโมสรที่คอบแฮมนะครับ ขณะที่นิซ่าคินเซล่าก็ เปิดเผยบทสัมภาษณ์ของโปเชติโน่ครับที่พูดถึงโฟฟาน่านะครับเขาบอกว่ามันน่าเศร้าจริงๆครับเป็นข่าวร้ายเหลือเกินใช่เลยครับเราทุกคนรู้สึกอย่างนั้นจริงๆมันเศร้ามากครับสิ่งที่เราทำได้ก็คือ ช่วยให้เขากลับมาสู่ทีมอีกครั้งหนึ่งเราอวยพรให้เขาพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ซึ่งจากเนื้อหาข่าวเนี่ยเขาบอกว่ามีรายงานครับว่าแหล่งข่าวทางการแพทย์ของเชลซีระบุว่าการบาดเจ็บของเวสลีย์โฟฟาน่าในสาหัสมากครับเรากำลังดูว่าจะนานเท่าไหร่มันอาจจะเป็นหลายเดือนหรืออาจจะทั้งฤดูกาลนะครับก็ยิ่งถ้าเอ็นไขว้หน้าขาดเนี่ย โอกาสที่ต้องพักยาวเนี่ยมีสูงมากๆเลยนะครับโอ้ถือว่าโชคร้ายครับสำหรับเวสลีย์โฟฟาน่านะครับ ขณะเดียวกัน BBC รายงานครับบอกว่ามาริโซ โปเชติโน่เนี่ยพูดถึงผู้เล่นแบ็กซ้ายในทีมครับเขาบอกว่าผมอยากเห็นลุยส์ฮอลเอียนแมสเซนมาร์คุคูเรยาแล้วก็เบนชิลเวลนะครับพูดง่ายๆว่าอยากจะเก็บนักเตะพวกนี้เอาไว้กับทีมแทบจะทั้งหมดนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีบทสัมภาษณ์ของมาร์คคูคูเรยาครับพูดถึงผลงานปีที่ผ่านมาและอนาคตของตัวเองครับ เขาบอกแน่นอนครับสำหรับผมและคนอื่นๆในทีมเนี่ยอาจจะไม่ใช่ฤดูกาลที่ดีครับ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นอดีตไปแล้วครับเราต้องทำงานกันอย่างหนักใน2สัปดาห์แรกนี้ ผมมีพลังและพยายามแสดงคุณสมบัติของผมครับและทำให้ดีที่สุดเพื่อสโมสรนี้และเพื่อเพื่อนร่วมทีมของผม ผมต้องการอยู่ที่เชลซีต่อไปครับผมมีความสุขมากที่นี่มันไม่ใช่ฤดูกาลที่ง่ายเลยเมื่อคุณย้ายมาสโมสรใหม่แล้วก็สโมสรใหญ่คุณจะรู้สึกกดดันและเมื่อผลการแข่งขันไม่เป็นอย่างที่เราหวังเนี่ยคุณจะรู้สึกกดดันตัวเองมากขึ้นนี่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราเรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองนะครับ ขณะเดียวกันมาร์คคูคูเรย่าก็พูดถึงมอยเซสไคเซโดนะครับแกก็อยู่ไบรตันมาด้วยกันนะฮะ เขาบอกว่าผมคิดว่าเขาต้องการย้ายมาเชลซีครับ ผมได้อ่านในสื่อหลายครั้งแล้วเขามีความสัมพันธ์ผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขานะครับเขาเป็นกองกลางที่ดีและถ้าเขาย้ายเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าเราจะมีมิดฟิลด์ระดับท็อปนะครับแหมก็อวยเต็มที่เลยฮะสำหรับทาง มาร์ค คูคูเรยานะฮะไปบอกอดีตต้นสังกัดเก่าเลยครับว่าให้ลดค่าตัวก่อนเลยนะฮะส่วนข่าวซื้อขายย้ายทีมครับมีรายงานบอกว่าเชลซีใกล้คว้าตัวโอลลี่แฮร์ริสันครับกองกลางนิวคาสเซิลวัย15 ปีมาร่วมทีมท่ามกลางความสนใจจากไบรตันแล้วก็วูฟแฮมตันนะครับ ขณะเดียวกันครับเดวิดออนสตีนครับเมื่อวานนี้รายงานบอกว่าลูกาคูเนี่ยเดินทางถึงลอนดอนเพื่อฝึกซ้อมตามแผนวันนี้ครับเชลซีทำงานร่วมกับตัวแทน Roc Nation ที่ว่าดูแลลูกาคูนะครับและทนายความเซบาสเตียนเลดูนะครับก็เพื่อคุยเรื่องอนาคตต่อไปโดยทางยูเว่เนี่ยจะยื่นข้อเสนอได้ก็ต่อเมื่อขายดูซานวลาโฮวิชได้เท่านั้นนะครับ ในขณะที่ข้อเสนอจากซาอุดิอาระเบียมีมูลค่าสูงที่สุด ส่วนทางอินเตอร์มิลานเองตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนแต่อย่างใดนะครับ ขณะเดียวกันครับก็มีแถลงการของแฟนอินเตอร์กลุ่มอุลตร้าที่ชื่อว่าเคอร์วานอตนะครับโอ้แกออกมาสับลูกาคูเยอะครับไม่ว่าจะทั้งอย่าเจอกันอีกเลยลูกาคู คุณได้หักหลังพวกเราทุกคนเราปกป้องคุณเสมอในช่วงเวลาที่ยากลำบากตอนนี้คุณแทงข้างหลังพวกเราหรือบางคนก็บอกว่าคุณกำลังขายตัวเองให้กับข้อเสนอราคาที่สูงกว่าหลังจากจูบตาสโมสรของพวกเราหรือแม้กระทั่งมีบอกว่าคุณมันไม่ใช่ลูกผู้ชายนะครับโอ้ก็เรียกว่าแฟนคลับอินเตอร์มิลานนี่ใส่เต็มข้อเลยนะครับ ขณะเดียวกันครับก็มีรายงานจากทางออนสตีนอัปเดตล่าสุดหน่อยนะครับ บอกว่าไบรตันเนี่ยปฏิเสธข้อเสนอ70ล้านปอนด์จากเชลซีสำหรับดีลของมอยเซสไคเซโดโดยข้อเสนอนี้เนี่ยยังไม่รวมเงินโบนัส add-on แต่การเจรจายังมีการดำเนินกันต่อไปนะครับนี่คืออัปเดตล่าสุดนะ70ล้านปอนด์โดนปฏิเสธนะฮะขณะที่แอนดี้เนเลอร์ครับสื่อชื่อดังสายของทางไบรตันเนี่ยบอกว่าไบรตันกำหนดค่าตัวของไคเซโดไว้มาตรฐานเดียวกันกับราคาของดีแคนไรส์นะครับ นอกจากนี้โรมาโน่ยังรายงานครับว่าการเสนอราคาใหม่ของเชลซีในดีลไคเซโดเนี่ยจะมากกว่า70ล้านปอนด์ตามรายงานเมื่อวานนี้ครับโดยจะมีการรวมโบนัสเพิ่มเติมอีกครั้งอย่างแน่นอนเนื่องจากเชลซียังหวังว่าจะบรรลุข้อตกลงขั้นสุดท้ายนะเกี่ยวกับค่าตัวให้ได้ภายในสัปดาห์นี้นะครับ ส่วนฝั่งของ The Times ครับบอกว่าเชลซีเนี่ยยังคงอยู่ในขอบเขตงบประมาณที่กำหนดไว้ แต่ต้องการที่จะทำสัญญาราคาให้น้อยกว่า80ล้านปอนด์ พวกเขายืนยันว่าจะพิจารณาตัวเลือกอื่นๆ แต่มอยเซสไคเซโดเนี่ยเป็นความสำคัญสูงที่สุดนะครับทีมผู้บริหารเชลซีและไบรตันจะทำการสนทนากันก่อนเกมในวันเสาร์นี้นะครับ ส่วนฝั่งของเบนจาคอบครับ ก็บอกว่า มอยเซสไคเซโดเนี่ยกำลังเร่งหาทางออกให้เร็วที่สุดในการเจรจาครั้งนี้ครับหลังจากข้อเสนอล่าสุดของเชลซีถูกไบรตันบอกปัดไปจะมีการคุยกันแบบส่วนตัวในอเมริกาครับเอเย่นของนักเตะพร้อมเข้าเจรจาด้วยหากจำเป็นนะครับ ขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับก็รายงานว่า ทางฝั่งของเชลซีเนี่ยจะหาเซนเตอร์แบ็กคนใหม่นะครับ ก็ต่อเมื่อทีมเจอตัวเลือกที่เหมาะสมนะครับก็ไม่แน่ฮะเพราะว่ามีข่าวบอกว่าเชลซีนี่อาจจะมองหาเซนเตอร์ใหม่นะครับหลังจากโฟฟาน่ามีอาการบาดเจ็บนะฮะส่วนไนตี้มินส์ครับตีไว้เป็นลือครับบอกว่าเชลซีกำลังพิจารณายื่นซื้อแม็กไกวร์ครับหลังจากโฟฟาน่าเจ็บหนักที่ ACL นะครับ นอกจากนี้จาคอบซินเบิร์กยังบอกว่าสเปอร์เนี่ยได้ทำการพูดคุยเกี่ยวกับการจะเซ็นสัญญากับกาลาเกอร์โดยเวสต์แฮมก็เป็นอีกทีมที่ต้องการจะแย่งนักเตะไปด้วยนะครับ ก็สเปอร์นี่ดูเหมือนจะสนใจคอนอร์กาลาเกอร์แบบจริงจังนะฮะ ซึ่งสกายสปอร์ตบอกว่าเชลซีต้องการค่าตัวกาลาเกอร์มากกว่า40ล้านปอนด์โดยมีเวสต์แฮมที่ต้องการดึงตัวไปเสริมทีมนะครับ แล้วก็ไซมอนจอห์นสันจากเดียเลติกครับรายงานว่าโอมาริฮัชิสันครับใกล้ย้ายไปร่วมทีมอิปสวิชทาวน์แล้วนะครับด้วยสัญญายืมตัวนะครับก็เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้เดินทางมาด้วยนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าทางนักเตะก็น่าจะโดนปล่อยยืมนะครับ นะอ่ะนอกจากนี้ก็ ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจก็แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะครับก็มีรายงานบอกว่า โอ้โหข่าวในการเริ่มซ้อมกันเพียบเยอะแยะมากมายนะครับแต่เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมก็ไปเจอกันได้ใน เพจของปาล์ม3บาท5บาทนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้เจอกันนะฮะสิงห์บลูคาเฟ่ 2 ทุ่มครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ